สวัสดีค่ะ นางสาววรัมพร นวศิริ Section 2 จะมาแนะนำวิธีการใช้ Insulin Injection แบบใช้เข็มอินซูลินค่ะ โดยเราจะเริ่มจากการล้างมือให้สะอาดโดยใช้สบู่แล้วก็น้ำสะอาดแล้วเช็ดมือให้แห้ง หลังจากนั้นเราจะใช้คลึงขวดอินซูลินเพื่อให้ตัวยาเข้ากันได้ดี และเพื่อปรับอุณหภูมิเพื่อลดอาการปวดในบริเวณที่ฉีด หลังจากนั้นเราจะเปิดจุกยางออก และใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดในบริเวณฝา ในลักษณะนี้ หลังจากนั้นเอาเข็มฉีดยาออกจากภาชนะที่บรรจุในลักษณะนี้ และดูดเอาอากาศเอาเท่าปริมาณที่ต้องการ แล้วปักลงไปในขวดอินซูลิน แล้วดันอากาศเข้าไปในลักษณะนี้ หลังจากนั้นคว่ำขวดอินซูลินลง และดูดเอาอากาศ แล้วดูดเอาปริมาณอินซูลินเท่ากับปริมาณที่ต้องการค่ะ หลังจากนั้นตรวจดูฟองอากาศที่อยู่ในกระเป๋อโดยถ้าสมมุติหากมีฟองอากาศที่อยู่ในกระเป๋อให้ฉีดอินซูลินเข้ากลับเข้าไปในขวดเหมือนเดิม และดูดเท่ากับปริมาตรที่ต้องการใหม่อีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดผิวหนังในบริเวณที่ต้องการจะฉีด หลังจากนั้นใช้มือข้างหนึ่งจับผิวหนังบริเวณนั้น และใช้เข็มทำมุม 45-90 องศา ฉีดในบริเวณผิวหนัง และค่อยๆกดเข็มอินซูลินลงไปในผิวหนังจนสุด หลังจากฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ควรดึงเข็มออกอย่างรวดเร็ว และใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์กดในบริเวณที่ฉีดสำหรับคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะในบริเวณที่นิยมและเหมาะสมในการฉีดอินซูลินก็คือหน้าท้อง หน้าขา หน้าแขน และบั้นเอว และไม่ควรที่จะฉีดในบริเวณเดิมๆซ้ำๆ ควรห่างจากบริเวณเดิมอย่างน้อย 1 นิ้วค่ะ และอย่างที่2นะคะก็คือไม่ควรที่จะนวดหรือคลึงในบริเวณที่ฉีด และหากต้องการฉีดอินซูลินชนิดใสและชนิดขุ่น ควรฉีดชนิดใสก่อนแล้วค่อยตามด้วยชนิดขุ่นค่ะ